ก่อนที่จะเข้าไปชมสาระดีๆข้างในนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ไปติดตามกันที่เพจของพี่เอฟด้วยนะครับ ผมชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลยนะครับ เอาไว้ตอบคำถามตอบปัญหาเพื่อนๆแบบ ปัจจุบันทันด่วนนะครับ คือถามปุ๊บ ถ้าเกิดอยู่ช่วงเวลาที่ว่างก็ตอบปั๊บในทันทีนะครับ เพราะว่าน้องๆหลายคนที่ตามเข้าไปเนี่ย เห็นแล้วนะครับว่าพอถามพี่เอฟปุ๊บพี่เอฟก็ตอบทันทีเลยนะครับผม ไปดูสาระกันเลย สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมวันนี้นะฮะก็จะมี สาระดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆสั้นๆนะครับ แค่เรื่องว่า เราควรจะซื้ออาหาร ประเภทไหน หรือยี่ห้อไหน หรืออะไรก็ช่างที่หลายๆคนถามว่าอันไหนดีครับพี่เอฟ มีหลักง่ายๆครับ ดูแค่นี้ฮะดูหนึ่ง อาหาร ที่นะครับที่เราหาซื้อได้ง่ายๆนะครับ ง่ายที่สุดในบริเวณที่เราอยู่เนี่ย เขามีขายนะครับ ให้เป็นอาหารอะไรก็ได้นะครับ ผม ยี่ห้ออะไรก็ได้แบบไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบบว่าโชว์ดอกไม้หน่อย <laughs> คือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าพี่เอฟใช้ของยี่ห้ออะไรครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมีหลักดูแค่ตรงนี้ครับหนึ่งราคา นะครับ ราคากับตัว คุณภาพที่เขาให้มามันโอเคกันหรือเปล่านะครับ ผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูถุงอาหารนะ วันนี้พี่เอฟก็ซื้อตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับ ผมไม่ใช่อาหาร หมูรุ่นขยายโครงสร้างเนาะตอนนี้ใช้เป็นอาหาร เดี๋ยว อาหารเป็ดไข่อายุ มากกว่า 20 สัปดาห์นี่นะครับ แต่ยังไม่ใช่ในระยะให้ไข่นะ นี่เลยครับที่เพชรจะดูคือหนึ่งเห็นไหมปริมาณโปรตีน ไม่น้อยกว่า 20%เห็นไหมครับ และกาก ตัวนี้ไม่น้อยกว่า 7%นะครับผม โอเค ไขมันไม่น้อยกว่า 3%อันนี้ไขมันเดี๋ยวเราจะพาไปดูถุงอาหารหมูรุ่นเนาะ อันนี้ถุงอาหารหมูรุ่นนะครับ หมูรุ่นเห็นไหม โปรตีนมีอยู่ 18%นะครับ ไขมันนะครับ ไขมันเท่ากัน 3% เห็นไหมไขมันเท่ากัน 3%นะครับ แต่กากเนี่ยมีอยู่แค่ 4%นะครับ ตัวนี้กากก็เยอะกว่านะครับ เพราะว่าเป็นสัตว์ปีกเหมือนกันเห็นไหมครับ โอเค คือเนี้ยเป็นสัตว์ปีกนะครับเขาจะเป็นสัตว์ประเภทไก่นะครับเขาจะให้กากเข้ามาเยอะนะครับ เพื่อที่จะให้การถ่าย นะครับ ระบบการย่อยลำไส้เขาจะได้ทำงานได้ปกตินะครับ ผม อันนี้เขาต้องการให้กากใยน้อย เพื่อว่าหมูเขาจะได้ดูดซึมแล้วก็ จะได้ยังไงอะ ถ่ายเร็วแล้วก็ ดูดซึมได้เร็วและอ้วนเร็วนะครับ ผม แต่ให้ค่าโปรตีนมาน้อยกว่าใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยไอตัวอาหารเป็ดอะอยู่ที่500ตีไปซะ520 ส่วนอาหารหมูรุ่น อยู่ที่ 560 มันถูกกว่ากัน 40 บาทนะครับพี่เอฟก็เลยลองเอามาใช้ นะฮะ ก็เรื่องโปรตีนเนี่ยอาจจะเยอะกว่าเพราะฉะนั้นไก่เราก็จะอ้วนกว่าเราต้องดูครับว่าเรามาเลี้ยงไก่รุ่นไหนใช่ไหม คือถ้าเกิดเรามาเลี้ยงไก่ รุ่นเล็ก 1 เดือนจนถึง 3 เดือนเนี่ยก็โอเคในความอ้วนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราจะเลี้ยงรุ่น3 เดือนขึ้นไปจนถึง 6 เดือนเนี่ย อาหารหมูรุ่นขยายโครงสร้างก็จะดีกว่าเพราะว่าพอโตขึ้นมาเนี่ย การใช้โปรตีนมันก็จะน้อยลงก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่การใช้ เขาเรียกว่าอะไรแคลเซียมนะครับคือการทำให้มันโตเนี่ย อาหารหมูรุ่นขยายโครงสร้างก็จะตอบโจทย์ได้ดีกว่าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกวิธี ดู ว่าเราต้องการ ใช้ในรุ่นไหนนะครับผมแต่ถ้าเกิดถามว่า มันยุ่งยากอ่ะ ใช้แม่งตัวเดียวเลยได้ไหมได้ครับเราก็เลือกเอาว่าช่วงไหนของมันมี เราหาซื้อแบบไหนได้ง่ายที่สุด เอาง่ายเราเข้าว่านะครับผมเพราะว่าปริมาณ ของ แคลเซียมเนี่ยมันก็จะไม่ต่างกันมากมายนักนะครับถ้าเกิด ไม่ได้มาวัดกันเป็นปริมาณเปอร์เซ็นต์ใช้เครื่องวัดอะไรเงี้ยดูแค่การเจริญเติบโตเนี่ยถ้าเกิดไก่เราอยู่ข้างนอกหรือสัตว์เราปล่อยเดินอยู่ข้างนอกมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับหรือว่าเราหาตัวอื่นมาเสริมมันก็จะโตแตกต่างจากกันไม่มากเท่าไหร่นักนะครับเราก็จะเน้นที่โปรตีนเป็นหลัก เพราะว่าเรื่อง การเจริญเติบโตการ สมบูรณ์แข็งแรงเนี่ย เราจะเน้นโปรตีนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เนาะแคลเซียมเนี่ยมันจะเข้ามามีส่วน บทบาท ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า วันหนึ่งวันหนึ่งเวลาเรากินข้าวเราเน้นหมูใช่ไหม เน้นหมูเน้นไก่มีใครนั่งกินกระดูกบ้างไง ก็ไม่มีใช่ไหมครับในข้าวเนี่ยมีใครนั่งกินกระดูกบ้าง กับข้าววันนี้แทะกระดูกไก่ กับข้าววันนี้หมู ไก่ เนื้อปลาใช่ไหมล่ะนานๆก็จะมีไปซื้อปลาเล็กปลาน้อยมาเสริมแคลเซียมบ้างอย่างนี้ใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะเราดูที่ปริมาณโปรตีนเป็นหลักนะครับผมแต่ถ้าเกิด ใครที่อยากได้ให้มันโครงสร้างดีหน่อยก็หมูรุ่นถ้าหาซื้อได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้ช่วงเล็กๆมัน ดูมีน้ำมีนวล ดูแบบว่าอวบอันเต่งตึงก็ดูที่โปรตีนให้มันเยอะๆนะครับ แต่อย่าให้มันกินนานนะครับพวกที่มีโปรตีนเยอะๆเนี่ยไก่อาจจะเกิดอาการขาอ่อนได้ แล้วก็จะให้กินแค่ระยะแค่อายุ1ขึ้นมาจนถึง3 เดือนนะครับ ช่วงอายุ2-3 เดือนเนี่ยมันต้องเริ่มปนข้าวเปลือกแล้ว นะฮะอย่าไปให้กินอาหารล้วนนะครับถ้าเกิดกินอาหารล้วนเนี่ยข้อเขาจะ ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับข้อต่อต่างๆโดยเฉพาะข้อเข่าเนี่ยมันจะดูมีอาการแบบบวมๆนิดๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกกันแบบ ยังไงอะ สั้นๆเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ